แมลงตัวที่สำคัญตัวแรกเลยนะฮะสำหรับทุเรียนที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับในวันนี้นะครับนั่นก็คือตัวเพลี้ยไฟครับ เพลี้ยไฟตัวนี้นะครับมันทำลายพืชทุกชนิดเลยหลายๆพืชเลยนะครับแต่สำหรับในทุเรียนเนี่ยนะครับเราก็อยากจะมาเจาะลึกไปว่าลักษณะของอาการของมันแล้วก็ช่วงเวลาในการทำลายของมันแล้วก็อาการของมันหรือความเสียหายของมันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับอาจารย์ครับ
เพลี้ยไฟนะครับเป็นกลุ่มแมลงปากดูดที่ขนาดเล็กมากนะครับ ก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็ทำให้พวกตานะครับ พวกใบอ่อนยอดอ่อนอย่างเงี้ย แล้วก็รวมทั้งผลอ่อนเนี่ยเสียหายนะครับ โดยทุเรียนเนี่ยการชัดเจนก็คืออาการหนามจีบ
หนามจีบใช่ไหมฮะหนามจีบหนามแดง
นะครับ ที่ว่าจะ หนามแดงนะครับ ที่ว่าของเขาเนี่ยจะทำให้หนามเนี่ยมันงอหงิกเข้าหากัน
ครับทำให้การขยายผลได้ไม่เต็มที่
การขยายผลไม่เต็มที่
นะครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดระบาดช่วงแรกๆที่รุนแรงมากๆผลเล็กก็ผลร่วงได้เลยครับ
ผลร่วงได้เลยนะครับซึ่งถ้าเป็นในช่วงของระยะผลเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ก็จะเห็นชัดเจนเรื่องของคุณภาพผลผลิต
ผลผลิตลดลง
แต่ถ้าเป็นในช่วงของระยะดอกเนี่ยก็อาจจะทำให้ดอกร่วง
ครับ
อาจจะให้การทำรุ่นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้ต้องเลื่อนรุ่นออกไปหรือแม้กระทั่งไปทำเรื่องของใบ
ครับ
บางคนอาจจะต้องรักษาใบรุ่นหนึ่งรุ่นสองหรือคนอาจจะทำรุ่นสาม
ใช่ ครับ
นะครับก็อาจจะทำให้รุ่นเนี่ยอาจจะต้องล่าช้าออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปัญหานี้นะครับผมเชื่อว่าปัญหาเพลี้ยไฟเนี่ยเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากเรามีวิธีที่จะป้องกันอย่างไรบ้างครับหรือว่าตอนช่วงเนี่ยมันมาตั้งแต่ใบอ่อน
ถูกครับผม
ยอดอ่อนผลอ่อนหรือว่าดอกเนี่ยเราจะมีป้องกันกำจัดไงครับอาจารย์ครับ
ในการป้องกันจัดเพลี้ยไฟนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ เราก็ใช้สารเคมีที่มีประสิทธิภาพในพวกกลุ่มปากดูด
ครับ
เช่นสารพวกกลุ่ม C
กลุ่ม สี่
ครับ
สารกลุ่มสี่นี่ดังมากเลยครับส่วนก็คือกลุ่มนิโคตินอยด์
ใช่ครับ
เช่นที่โดดเด่นเลยใช้กันมากเลยก็คือสารอิมิดาโคปริดอ่าตรงนี้อาดามาก็มีนะครับชื่อว่าโคฮินอลเอ็กซ์สูตรครีม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีกลุ่มไหนครับอาจารย์ครับ
กลุ่มสี่เนี่ยมีทั้งอิมิดาโคลปิดไดโนทีแฟนไทมิโทแซมนะครับ แล้วก็มีสารกลุ่มสองพวกฟิโปนิน
สารกลุ่มสองฟิโปนินนะครับซึ่งอาดามาก็มีนะครับชื่อว่าการโต้นะครับ
ใช่ครับ ครับสารกลุ่มสองแล้วสารในกลุ่มห้านะครับที่มีประสิทธิภาพถือว่าในเพลี้ยไฟเนี่ยผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ากลุ่มห้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือพวกสารกลุ่มสไปนิโทแลม
สไปโนเทียมซึ่งตัวนี้เองก็จะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อย
สูงหน่อย
นะครับก็แต่มีอัตราการใช้ที่ไม่เยอะนะครับ
แล้วก็สารกลุ่มหกครับที่มีประสิทธิภาพในกลุ่มเพลี้ยไฟดีอีกตัวหนึ่งโดยเฉพาะสารพวก อิมาเมติเบนโซเอตนะครับ
ครับผมอิมาไมตินหรือว่าไอ้กลุ่มเดียวกันนี้ก็คือพวกอะบาไมติน
ใช่ครับ
นะครับจริงๆเนี่ยสารในกลุ่มกำจัดเพลี้ยไฟนี้ก็จะมีสารในกลุ่มพาริทอยก็สามารถเก่งเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งแต่ว่าเกษตรกรหลายคนเนี่ยก็จะนิยมเอาตัวนี้เป็นยาพื้นไปแล้วก็ไปบวกกับตัวนู้นตัวนี้
ไปบวกเอาเป็นสารกลุ่มสารไปบวกกับตัวอื่น
นะครับ ใช่เพราะว่าไอสารในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่กลุ่มไพทอยเป็นสารกลุ่มยาน็อกที่เราว่ากัน
ใช่ครับ
คือจะมีออกฤทธิ์เร็วแต่ว่าออกฤทธิ์สั้น
ครับ
นะครับจึงนิยมจะไปบวกกับสารกลุ่มอื่นที่มีออกฤทธิ์ได้ยาวขึ้น
ใช่
นะครับ
เช่นไบเฟนทิน
ไบเฟนทิน
ครับไซเปอร์เมทริน
ไซเปอร์เมทรินนะครับ
แลมด้าไซฮาโลทินอย่างเงี้ย
ไซเปอร์เมทรินซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มีการพัฒนาสารเคมีหลายๆบริษัทนะครับที่นิยมเอายา หลายๆกลุ่มไปบวกกันนะครับอย่างเช่นยกอย่างง่ายครับของอาดามาเองเนี่ยก็จะมีตัวแฮมเปอร์นะครับซึ่งเป็นสารในกลุ่มสี่นะครับก็คือตัวอิมิดาโคปิดนะครับไปบวกกับสารในกลุ่มของไพริทอยที่มีชื่อว่าไบเฟนทินพอมาบวกกันปั๊บนะครับมันก็เป็นทั้งดูดซึมและก็สัมผัสอยู่ในขวดเดียวกันก็ทำให้การที่จะไปใช้เรื่องของแมลงปากดูดและแมลงปากกัดอยู่ในขวดเดียวเลยชื่อว่าแฮมเปอร์นะครับก็เป็นข้อดีอันหนึ่งในการที่จะใช้ง่ายนะสำหรับเกษตรกรที่เป็นทางเลือกในการกำจัดได้ทั้งเพลี้ยไฟและก็หนอนด้วยอ่ะตอนนี้กลับมาเรื่องของเพลี้ยไฟทีนึงครับว่าตอนนี้เองเนี่ยหลักการในการเรื่องของการใช้เพลี้ยไฟเนี่ยเราควรจะฉีดช่วงไหนยังไงครับอาจารย์ที่จะแนะนำ
เราก็ฉีดในช่วงที่เป็นระยะวิกฤตของเขานะครับพวกแตกใบอ่อนช่วงที่ออก
แตกใบอ่อน
นะครับช่วงนั้นมากกว่านะครับช่วงแตกใบอ่อนช่วงที่ออกดอกแล้วก็มีมีผลเล็กเลยผลอ่อนนะครับ
นะครับ ครับ ออกดอก นะครับ ผลอ่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยคือถ้าเราไปเน้นในช่วงนี้มันก็จะช่วยทำให้เรื่องของคุณภาพผลผลิตของอย่างในทุเรียนเนี่ย
ครับ
ก็จะดีขึ้นก็คือลดปัญหาเรื่องของหนามจีบ
ครับก็จะลดลงไป
หนามแดงก็จะลดลงไป
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างช่วงของเพลี้ยไฟมันจะทลายตอนช่วงอ่อนๆนั่นเอง
ครับผม
นะครับเพราะหลังจากที่เขา ผิวแข็งแล้วใบแก่แล้ว เพลี้ยไฟก็จะทำลายไม่ไม่ไม่เข้าแล้ว
จะลดลงน้อยลงไปละ
นะครับก็จะไปปัญหาเรื่องอื่นมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่อาจารย์แนะนำในเรื่องของสารการใช้สารในกลุ่มของพวกกลุ่มต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถที่ใช้สลับกันไปในการที่จะป้องกันปัญหาเรื่องของเพลี้ยไฟในทุเรียนนะครับซึ่งบาง บางครั้งเราอาจจะใช้ผสมหรือบางครั้งอาจจะเป็นทางเลือกในการที่จะใช้ยาที่มี คู่ผสมอยู่แล้วนะอย่างเช่นตัวแฮมเปอร์ในการที่จะมาใช้ในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยไฟในทุเรียนและก็ผลพลอยได้คือได้เรื่องหนอนด้วยนะครับในขวดเดียวก็ฝากเรื่องดีๆในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยไฟในทุเรียนแล้วพบกับเรื่องของ ศัตรูทุเรียนในตอนต่อไป